Clip of the day.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ F-TUBE นะครับผม วันนี้นะครับเป็นคลิปที่สองของเราแล้วนะครับผมกับการสอนเต้นเพลงเกาหลีนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเพลงชื่อว่า Overdose นะครับผมของ เอ็กโซ นะครับ ก็ถ้าจะเป็นยังไงนั้นไปเชิญดูได้เลยครับ โอเคครับผมวันนี้จะมาสอนสเต็ปเพลง Overdose กันนะครับท่าแรกนะครับ จังหวะที่แปดนะครับ ให้กระโดดแยกขาพร้อมทำรูปหัวใจปึ๊บ แล้วพร้อมที่กระโดดขึ้นไป ชิดขานะครับ พร้อมกับทำท่าหัวใจลอยขึ้นท้องฟ้าครับผมตืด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 นะครับ พร้อมกับทิ้งหัวใจลงมาที่ปากพร้อมอ้าปากครับผม อย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับ พร้อมใช้มือซ้ายนะครับ จิ้มเพื่อปิดปาก อย่างนี้นะครับ ส่วนยกมือขวาขึ้นมาที่คอฮึบหงายมือชูสองนิ้ว แล้วก็พลิกกลับไปลงไปที่อกปึ๊บ อย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้นะครับ พอลงมา หก เจ็ด เสร็จปุ๊บ กระโดดแยกขา จังหวะต่อไปนะครับ จะเป็นจังหวะที่ทำให้สาวๆหลายคนกรี๊ดนะครับ ก็คือไต่ลงไปใช้สองนิ้วนะครับไต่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 ลงไปจนถึงเกือบถึงเป้านะครับ พร้อมกับกระโดดชิดขา พร้อมแล้วก็เอามือมากำไว้ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ถ้าจะออกตุ๊ดๆนิดนึงนะฮะแล้วก็แยกขาหมุนหัวแล้วก็หมุนมือไปพร้อมกันหมุนทั้งร่างกายนะครับ เป็นอย่างนี้ครับปึ๊บ โอเคเอาใหม่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วหมุนฟึบ โอเคครับผมเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวจะมาเต้นทวนอีกรอบหนึ่งช้าๆอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เออโอเคครับลองไปเข้ากับเพลงดูครับผมหก เจ็ด แปด นะครับ อีกรอบนะครับ ครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับหนึ่งท่อนจากเพลง Overdose นะครับซึ่งเป็นท่าที่ถือว่าสาวๆกรี๊ดนะและเป็นท่าเขาเรียกว่าเป็นท่าจุดเด่นของเพลงนี้นะครับคือการที่ทำรูปหัวใจเนี่ยลอยขึ้นไปปุ๊บเข้าปากนะครับจะบอกความหมายนิดนึงนะครับผมหัวใจที่กำลังลอยขึ้นนะครับเหมือนหัวใจของเธอนะฮะ แล้วก็ปล่อยลงมาเข้าที่ปากครับเข้าไปอ่ะปึ๊บก็เหมือนกับการกินยานึกออกปะเหมือนแคปซูลแบบหักหัวใจอย่างเงี้ยอ่ะเข้าปากนะครับ ความเขาจะเพลงเนี้ยเขาจะเปรียบความรักนะครับ เหมือนกับยา เหมือนกับยาที่ทำให้เราเสพติด เป็นอารมณ์นั้นครับ แต่ว่าเราดันเสพเกินขนาดนั่นเองนะครับ ก็ไงก็จบกันไปแล้วนะครับ แล้วครั้งหน้าเป็นเพลงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ กับรายการ F-TUBE นะครับผม ขอบคุณมากครับ
Clip of the day.